พอพูดถึงเรื่องโทรศัพท์ที่กระเทือนหัวใจมากนะพูดจริงๆนะนี่ตัวทําลายพระเนในวัดแหลกหมดเลยโทรศัพท์มือถือเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเพชรคาตเบอร์หนึ่งเริ่มมาตั้งแต่หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์เทวทศัศน์วิดีโอแล้วเข้ามาถึงโทรศัพท์มือถือนี่ว่าแล้วตั้งแต่เพชรคาตสังหารพระให้ชีพหายไปสด,ดนนร้อนต่อหน้าต่อต,อต,อตาเลยล่ะอันนี้พิดลึกมากนะ คืบคานเข้ามาคืบคานมานี่ถือเป็นธรราแล้วก,กิเลสกืนหวานกืนหวานเลยนะหลักสัตวนะหลักธรรมใไนไม่มีแล้วเวลาดี <c oughs> มันกืนหวานกืนหวานเลยแหละ <c oughs> น่าทุเรศจ,จริงๆนะทําไมถึงยาบเอานักหนาพระเรานี่ละ่ะยาบเอาแบบไม่ลืมหูลืมตาถ้าว่ายศว่าลาบแบบเป็นบ้ากระจดหลอดว <c oughs> ิ่งหายศวิ่งหาลาบ ความดีไม่หาบวชเข้ามาเพื่อศีลเพื่อธรรมตามหลักพุทธศาสนาเพื่อความพ้นทูกนี่บวชเข้ามาหายศหาลาภออหาความร่ำความรวยหาชื่อหาเสียงออหาหนังสือพิมพ์หาวิทยุหาเทวทัศน์โทรทัศน์หาโทรศัพท์มือถือเข้ามาตัดคอมันละ้าหัวโล่นี้่ะมนกำลัง กำลังกำเ,กเริบเสิบสารเวลานี้มันไม่รู้จากบาปจากบุญจากอะไรมันเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปทันเหล่านี้เป็นเรื่องเหยียบหัวพระพุทธเจ้าทางนั้นสําหรับพระเรานะพูดแล้วมันสรดสังเบชมันน่าด,ด้านเราจริงๆนะพระทุกวันนี่ด้านจนไม่มองดูอะไรเลยนะฟังให้ดีนีร่ราท้าบอกพระพุทธเจ้าพูดออกมาตามความจัดความจริงผู้เป็นมันเป็นยังไงเสียหายไหมพิจารณาจูสิผู้ว่าผู้เตือนผู้บอกผู้เอาไฟ ออกจากหัววันนี้เป็นความผิดเหลือถ้าอย่างนั้นคําสอนพุทธเจ้าก็หมดไม่มีอะไรเหลือเลยละ่ะจะมีตั้งแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้โลกเดืดนดดี้เท่านั้นนะโอ้ยพูดแล้วทุเรศลนะยิ่งหนายิ่งแน่นขึ้นทุวันทุวันนะ <c oughs> นี่ก็ยังพูดเข้ามาอีกละ่ะกำลังน่เก้าอี้กําลังคืบคานเข้ามาในวัดนี่เอาฟาดขวดหน้าผากมันให้หน่อยนะเก้าอี้มันขนเข้าไปในครัวในครัวมันมาที่นี่มาได้มันขนเข้าไปในครัวเอาเก้าอี้ฟาดหน้าผากมัน มันเก่งมาจากไหนยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบปบัาเพ็ญด้วยเก้าอี้จัดสรุด้วยเก้าอี้ศาสนาสอนให้คนห,หาความสุขความสะดวกสบายทางกายหรือทางใจท่านไม่ไม่สอนเหลือที่ท่านหาสอนให้สอนเพื่อความทางทางด้านจิตใจเรื่องร่างกายมันมันเอาออกหน้านะนานะเวลาเออขอให้มีความสะดวกสบายนอนฟูกนอนหมอนมีเก้าอี้โซโฟ,ฟาโซโฟาเต็มไปหมดนะนะวันป่าวัาน,านตานี่นะเออบอก ใครมีอยู่น,นั่นนะกัเอาให้หนีทั้งหมดทั้งเจ้าของอย่าให้มาอยู่หนักวัดนะนี่วัดนี่ไม่ใช่วัดเก้าอี้วัดเพื่อเพื่อทําเพื่อมะผลนิพพานนะไม่ใช่เพื่อเก้าอี้เก้าแออ่นะแม่มันพิลึกจริงๆนะดูแล้วสลดสังเวชนะไปพูดเฉยๆนะเดินไปนี่มองดูแม่เท,ท่าเท่าเท่าเท่าขีเหรหย,ย,ยบคามูดคูดเหยียบอัดเหยียบทำหยียบทองคำทั้งแท่งเวลานี้กําลังเหยียบต่อหน้าต่อตานะ ไม่มียางอายเลยชาวพูดเราดิชาวพูด,ด,ช,าพดชาวพระเราดิหาอย่างอายไม่ได้เลยน่าทุเรศนะจะไม่ดีนะคำนี้นะคําสอนหลวงพ่อเจ้านี่แหละผิดหรือไม่ผิดเอาไปอ่ะเอาไปดูจินะ่ะพวกเราทํานี่เป็นยังไงเหยียบหัวพลวงเจ้าไปผิดหรือไม่ผิดการสอนปัดออกไม่เอาตีนเหยียบหัวพรวงเจ้านี่มันผิดแล้วเหรอโอ้ทุเรศจริงๆนะไปที่ไหนที่ไหนดูไม่ได้แ้วเวลานี้ <c oughs> มันยากมากที่สุดที่เลน หน้าด้านที่สุดมีกิเลสสมัยปัจจุบันนี่แหละแต่ก่อนก็มีกิเลสมีมาตั้งกับรัางการเมื่อไม่มีผู้เสริมมันก็ไม่เป็นฟืนไฟเผาไหมนะ้นี่มีแต่คนเสริมกิเลสเอาไฟมาเผาหัวจะของนั่นแหละมันถึงได้เดือดร้อนวุ่นวาย